ครับ ก่อนที่จะให้ศีลให้พรแต่งตัวให้ย่าก่อน แต่งตัวให้ย่าก่อนนะ วันนี้ วันขึ้นปีใหม่ วันปีใหม่ วันนี้แม่วันหยัง วันเนาอะ วันเน่าเนาะ
โอ้
เน่า เออ
มันเน่าอะ
สวยยังแม่ สวยละ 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 เออ
เนี่ยอะไรยังเลย
เออ อัดแล้ว ถ่ายยัง อัดแล้ว
มาหันขึ้น
แม่ลองยิ้มดิ แม่ยิ้มดิ แม่ยิ้ม เออ เดี๋ยวกันนะ
เจ เจหันขึ้น
อันนี้ไปเจอัดเทป
อ๋อ อัดวิดีโอเหรอ
อัดวิดีโอ วันนี้ย่า หวัดดีอะไร หวัดดี หวัดดี <laughs> เออ นั่นแหละครับ มาแล้ว เจอแล้ว ครับ วันนี้จะมารับศีลรับพรจากย่าด้วย เดี๋ยวก่อนให้แม่ทีหลังเนาะแม่ เนอะ
อะหยัง เออ
ย่าบ่มี
น้ำตั้งหลังนะ
นี่ น้ำนี่ก็ได้เนาะแม่เนาะ
อันนั้นแต่เอาก่อยหื้อเอาแม่เนาะ จะเหี่ย จะหลงหลงลืมลืม
เอาครับ วันนี้มาขึ้นปีใหม่ให้ย่า เอาย่ามาเลย เออ นะครับ
อันนั้นต้องหันก็ได้
เออ วันนี้ย่าวันจะให้ศีลให้พรกับลูกกับหลานนะครับ เน้อ ฮับศีลฮับปอนเน้อ บ่ได้ไป บ่ได้มาหาสู่กั๋นเนาะ ยุคโควิด ถ้าจะใดก็ฮับศีลฮับปอนเน้อ ลูกหลานตานเต้าเน้อ ปีใหม่ปีนี้ ปี พ.ศ. 2564 นะครับ ก็มาวันนี้วันที่ 14 เมษายน 2564 นะครับเน้อ เอา ฮับศีลฮับปอนจากอุ้ยเน้อ
เออ เต้าหลานเหลนคนจะกะ เต้าหลานเหลนมา เออ มีบุปผาราชาข้าวตอกดอกไม้น้ำเตียน บุปผาราชาข้าวตอกดอกไม้ ขอมาฮับ สละหลวงอุ้ยเนี่ย ขอลูกเต้าหลานเหลนอยู่สุขสบาย ขออยู่มันยืน อายุมา อันมันยืน มีมาก้าขึ้น เงินคำกำแก้ว แก้วแหวนแสงเฮง ได้ตามปรารถนา แม่จะขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นเรือลงใต้ได้ก็ขออยู่ดีมีสุข เออ มีจังใดก็ขอ คนฮักคนหม ขออยู่ดีมีสุขเต๊อะ
สาธุ เออ อยู่ดีมีสุขเน้อ
น้ำส้มป่อยจุบมือไปให้หน่อย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฟังเตี้ย ฮึบปอนกำเน้อ บอกอู้กะ
ยัง
ตาม
จะนุ่งกะนี่
จะนุ่ง
นี่ก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าเสื้อไว้ เอาใส่นี้ หูดไว้ นี่เนาะ อ่ะ ลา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 
ฮ่า มาแล้ว ย่าได้แล้ว มาเด้อ ครับ บ่ได้มาอู้มาหันกัน ครับ ย่าหนาวครับ ย่าหนาว อายุ 90 กว่าปีแล้วครับ 90 เท่าใดแม่
95 แล้วอีกอะ
95 แล้วครับ 95 แล้ว งวดนี้อย่าลืม 5995 เด้อ <laughs> ย่าบอกว่า 5995 นะ อายุ
ว่าไปชู้เปิ้นเสียสตุ้งตังค์อะ
<laughs> อะหยัง 95 ครับแม่ อายุ 95 เด้อ นะครับ รับศีลรับปอนนะครับ วันนี้เป็นวันเน่าเนอะ จะได้ลูกหลานเต้านะ อยู่ตี้อื่นตี้ไกลนะครับเนอะ วันนี้อุ้ยมาแล้ว อุ้ยงามขนาดนักวันนี้
เต้าหลานเหลนอยู่สุขสบายเนอะ ไปทางใดก็เจ้านายฮัก เจ้านายหุม ไปไหนแต่ละเจ้าทำ เรียกขึ้นเหนือขึ้นเหนือลงใต้ได้ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย อยู่ดีมีสุขเนอะ
อ้าว ย่า บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ยิ้ม ยิ้ม สวย สวย 95 ฟันยังบ่หลอเลยเด้อ <laughs> ฟันยังมีอยู่เนอะ ยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานๆ เอาละครับ แค่นี้เนาะ สวัสดีครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ